มานะครับกำลังสู้กับพี่เอนะตอนนี้ก็ได้คิว2นะจะไปหลบทำไม
นี่ ยิงต่อเนื่อง นี่สองอีกแล้ว
ซิว ซิวเย
เอ่ อ
ตอนนี้เราได้คิว3 นะ
โอ้ยอุตส่าห์ใช้วิธีอย่างดีโถตาย
ยังไงก็สู้เอบอสราไม่ได้หรอก
ข้างล่างมีสัตว์ประหลาดเลย
บอสเอ้ยแต่บอสบินหมดแล้วนะ
อ๋อ
ตอนนี้นะโอ้โหตอนนี้ก็มาแบบ Unbreaking แล้วก็ Infinity แล้วก็ Power นะ ก็คือแบบธนูจะใช้นานได้ดีอะ ของหายอีกใช่ไหมเนี่ยไหนดูหน่อย ธนูหายปะคันธนูหายปะ บริจาคลูกดอก
ก็ต้องหล่นอยู่แถวนี้แหละ
ไม่เยอะเอยิงมาเยอะมันก็ต้องหายไปบ้างใช่ปะล่ะ
เดเนียลเล่นเป็นสิงโต
อ่ะพี่เอ อ้าวธนูหายโอ้ my god ไม่เป็นไรใช้ธนูนี้สู้ก็ได้ โอ้ยธนูเก่งหายไป โอ้ my gosh ไม่น่าทำแบบนั้นเลย โอ้ มาสู้ต่อตอนนี้ธนูบอสก็อ่อนลงแล้ว ซิว ซิว จะพูดซิวทำไม ซิว ผมเนี่ยแหละจะตาย อ้าวได้ธนูคิว4แล้ว ได้ธนูดีแล้วเอ้าธนูดีหาย
โอ้ย
เฮ้ยธนูดีหายเอาเนี่ย อ้าวพี่เอครั้งนี้เป็นไฟแล้วนะ เฮ้ยนี่ใช่ไฟวะอุ้ยใช่ไฟใช่ไฟ
พอใช้
ใช้ไม่
สมอง
เอ้ยอย่าใช้อันนั้น แล้วธนูหายใช่ปะ
มันหล่นไปไหน
โอ้ยลูกดอกหายประจำ
ประจำที่มันไม่หายหรอกมันซ่อนอยู่อะ
อ่ะพี่เอให้ ก็คือผมเป็นเด็กดีนะฮะให้ของพี่เอตลอด ใช่ไหม ผมเป็นเด็กดีใช่ไหมพี่เอ
ไม่ดีเลยฆ่าตลอด
ซิวอุ้ยไม่โดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ซิว
โอ้ยตาย ยิง
ซิว
โอ้ยโอ้ย
อ้าวนับคิวที่5ครับ
มีวิธีโกงเลยวิ่งเข้าไปต่อยเลย
เฮ้ยเอาจริงอ่ะ
ไม่ต้องสนแล้วมา
เฮ้ยแต่ว่าคิวที่5เราจะได้ชุดเกราะนะมาวิ่งมาต่อยดิเอานี่
โอ้ย
เอาต่อยเหรอ
ต่อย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 
ต่อยเหรออือหือต่อยเหรอต่อยเหรอ
ต่อยต่อย
โอ้โห ต่อยเหรอต่อยเหรอ
ต่อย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 
ต่อยเหรอ ต่อยเหรอ ต่อยเหรอมาเหรอ
ต่อยต่อย ตายดี
โอ้ยคลิปนี้ก็สนุกดีนะครับผู้ชม
โอ้
โอ้โห พี่เอวิ่งมาแบบขั้นเทพมากเลยนะครับ
ย
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
วิ่งแบบ
สวัสดีครับ
มาแบบ